สวัสดีค่ะ โนอาสาวที่ไขว่คว้าหาแฟนในแอป วันหนึ่งไปเจอศัลยแพทย์หนุ่ม คุยกันคืนเดียวก็โดน จนเป็นที่มาของชื่อหนัง หลอกเอาเธอไปแดก Fresh ชื่อเรื่องที่แปลว่าสดก็สมชื่อแล้วนะคะ แต่ส่งลูกค้าสดๆ ตอนเหยื่อมีชีวิต มาลุ้นกับโนอากันค่ะ ว่าจะรอดไหม ติดตามชมได้เลยค่ะ โนอาคุยกับมอลลี่ก่อนออกเดทกับหนุ่มในแอปหาเพื่อน จริงๆ มอลลี่ให้ถอย เพราะเดทแรกก็ดูจะเหนียว บอกให้พกเงินสดมาหารด้วย แต่โนอาก็ยังไป แชทเห็นเธอใส่สเวตเตอร์ตัวโคร่ง ก็แนะนำให้ใส่เดรส เขาให้ทางร้านห่อทุกอย่างกลับบ้าน แม้แต่จานที่เธอกินไม่หมด พอแยกกันเขาว่าน่าจะเจอกันอีกนะ แล้วทำท่าเข้ามาจูบ เธอพูดตรงๆว่าเราคงไปกันไม่ได้ทำเอาเจ้าหนุ่มนั่นเสียหน้า ว่าเธอกลับว่าจะสุภาพแล้วนะ จริงๆ คุณน่ะไม่ใช่สเปคผม เขาให้หาผัวให้ได้แล้วกันอีห่า โนอานี่เถียงไม่ทันเพราะคิดไม่ถึง เธอไปออกกำลังกาย วันนี้ซ้อมมวยกับมอลลี่ เธอมักจะเล่าทุกอย่างให้เพื่อนฟัง บ่นกับเพื่อนว่าเดททีไรก็ล้มเหลวทุกครั้ง มอลลี่ว่าไม่จำเป็นต้องมีผู้ชายนี่ โนอายังไม่เลิกเปิดดูรูปหนุ่มๆนะคะ เห็นโปรไฟล์รูปหมาก็ว่าน่ารัก ปรากฏว่าทางนั้นส่งรูปมาจนเธอปิดแทบไม่ทัน เธอไปซื้อของโซนอาหารสด ก็มีชายหนุ่มเดินมาคุยเรื่องอาหาร ลองให้ชิมองุ่น ก่อนแยกไปเขาขอเบอร์โทร จะไม่โทรกวนหรอก แต่จะเอาไปอวดพี่สาวและหลานสาว ว่าได้ออกมาเจอผู้หญิงแล้ว โนอาเล่าให้มอลลี่ฟัง ว่าเขาน่ารักและดูตลก พอได้เบอร์ฉันไปเขาก็ไม่ได้โทรนะ มอลลี่แนะนำให้เดินหน้าเริ่มก่อนได้เลย แต่ระวังเขาอาจจะมีเมียแล้วก็ได้ โนอาดีใจที่ชายหนุ่มส่งข้อความนัดมา โนอารู้จักบาร์เทนเดอร์คนนี้ดี มอลลี่เคยคบกับพอลอยู่พักหนึ่ง เขาจัดเชอรี่ที่โนอาขอเพิ่มมาเต็มถ้วย ชายหนุ่มแนะนำตัวว่าสตีฟ เป็นศัลยแพทย์ย้ายมาจากเท็กซัส พ่อยังอยู่ที่เท็กซัสอยู่เลย แต่แม่เสียแล้ว ถามโนอากลับบ้าง เธอตอบไม่มีพี่น้อง ย้ายมาจากชายฝั่งตะวันออก อยู่คนเดียวมานานมาก พ่อเสียไปสักพักแล้ว และไม่รู้ว่าแม่อยู่ไหน เพราะไม่ได้คุยกัน ทั้งสองคนคุยกันถูกคอ คุยไปก็หัวเราะไป เขาชมว่าเธอยิ้มสวย แต่แปลกที่เขาไม่มีเฟซ ไม่มีทวิตเตอร์หรืออินสตาแกรมเลย พอออกจากร้าน โนอาก็จูบเขาก่อน และไปต่อที่บ้านเธอ ตอนแรกสตีฟก็หยุด เขาว่ามันดูจะเกินเลย เร็วไปหน่อย สุดท้ายก็ต่อกันจนจบ โนอาตื่นมาก็ถ่ายรูปตอนเขานอนหลับ เช้านี้เธอมีความสุขมาก เธอเล่าให้เพื่อนรักฟัง มอลลี่ว่ามันดูแปลกๆ น่าสงสัย ที่เขาไม่มีแอปโซเชียลให้ติดตามสักอย่าง โนอาว่าอย่าคิดมาก อย่าขวางความสุขฉันเลย และฉันเจอพอล บาร์เทนเดอร์ประจำของเรา มอลลี่เองก็จำไม่ได้ทำไมเลิกคบพอลทั้งที่เขาก็ดี โนอาสั่งอาหารมากินที่บ้าน แต่สตีฟว่าเขาเป็นมังสวิรัติถามอีกว่าเล่าเรื่องผมให้ใครฟังมั่งไหม เธอว่ามอลลี่เขาเลยขอให้เล่าเรื่องเพื่อนคนนี้ให้ฟังหน่อย โนอาบอกเป็นเพื่อนรักกันเจ็ดปีได้แล้วมั้ง เคยทำงานด้วยกันตอนย้ายมาแรกๆ คุณสองคนน่าจะเข้ากันได้ สตีฟชวนเธอเต้นรำและชวนไปเที่ยว ไม่บอกว่าจะไปไหน อยากให้เป็นเซอร์ไพรส์ พอมอลลี่รู้ก็เป็นห่วงเพราะเร็วไป บอกโนอาว่าเนี่ยคงหลงผู้ชายหัวปลักหัวปลำโนอารู้ว่าเพื่อนหวังดีเลยบอกจะโทรหาตอนถึงแล้วและส่งรูปสตีฟที่มีอยู่รูปเดียวไปให้ดู สตีฟมารับแต่เปลี่ยนแผนเพราะรถติดจัดคืนนี้ไปค้างบ้านเขาก่อนพรุ่งนี้เช้าค่อยออกเดินทางกันเราจะไปคอตเทจโกรฟเธอเลยรีบส่งข้อความบอกมอลลี่ว่าไปที่นี่แต่ส่งไม่ไปไม่มีสัญญาณบ้านสตีฟอยู่ไกลมากกว่าจะถึงก็มืดแถมสัญญาณมือถือก็ไม่มีพอถามว่ามี Wi-Fi บ้านไหมเขาก็ทำท่าไม่ได้ยินและชงเหล้ามาให้ลองสักพักเธอก็รู้สึกเบลอๆเขาชวนให้มานั่งด้วยกันพอเธอยืนปุ๊บก็ล้มฟุบไปเลยตื่นมาอีกทีข้อมือข้างหนึ่งก็โดนมัดกุญแจใส่โซ่ตอนแรกนึกว่าสตีฟล้อเล่นทั้งขอร้องและตะโกนเขาก็ไม่ปล่อยจนเธอร้องไห้เขาตะคอกให้เธอนิ่งและฟังบอกว่ามีลูกค้าจ่ายเงินก้อนโตสำหรับเนื้อสดๆฉะนั้นผมไม่รีบฆ่าคุณทันทีหรอกเนื้อยิ่งสดยิ่งดีจะรักษาชีวิตคุณตราบเท่าที่จะทำได้ มอลลี่ฝากข้อความบอกให้เธอติดต่อกลับมาด้วยจากนั้นฝั่งนู้นก็ส่งรูปบอกว่าถึงคอตเทจโกรฟแล้วแต่สัญญาณไม่ค่อยดีเธอว่าส่งรูปมาให้ดูอีกหน่อยทางนั้นตอบว่าตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่สุดยอดเลยขอปิดมือถือเพื่อรักษาบรรยากาศแป๊บนะแล้วส่งรูปหัวใจทำเอามอลลี่ประหลาดใจเธอเอารูปไป search ปรากฏว่าเป็นรูปโฆษณาการท่องเที่ยวและส่งข้อความไปให้โทรกลับด่วนคนส่งข้อความไปเมื่อกี้ไม่ใช่โนอาแน่นอนเธอกรีดขอความช่วยเหลือเพนนีที่อยู่ข้างห้องบอกว่าเขาไม่อยู่หรอกและเธอเป็นเหยื่อเหมือนกันสตีฟล่อลวงเธอตอนเที่ยวชมเมืองตอนนี้ฉันกำลังถูกเฉือนไปเรื่อยๆโนอาหวังว่าเพนนีจะมีญาติญาติตามหาบ้างแต่เพนนีก็เหมือนกันแทบไม่มีใครสตีฟหาเหยื่อที่ไม่มีญาติหรือไม่ก็นักท่องเที่ยวเพนนีเป็นเพื่อนคุยที่ดีเธอว่ายังมีอีกคนอยู่ข้างห้องชื่อเมลิซาแต่คงเสียสติไปแล้วล่ะสตีฟล้างมืออย่างดีเอาท่อนขาและรูปเจ้าของมาตั้งไว้มันเป็นชิ้นส่วนของเมลิซาดาวตันที่เพนนีพูดถึงเขาบันเทิงกับการทำงานฟังเพลงไปด้วยได้บรรยากาศสุดๆจากนั้นก็แพ็คสุญญากาศใส่กล่องในกล่องจะมีเนื้อคนรูปเจ้าของและของใช้อย่างชุดชั้นในหรือแว่นตาไปด้วยจากนั้นก็ให้คนไปส่ง ลูกค้าเขาต่างเป็นพวกเศรษฐีและปลื้มกับของแถมมากพวกเขาสร้างสรรค์เมนูเองอย่างอร็ดอร่อยคนที่สวาปามของแบบเนี้ยก็ไม่พ้นพวกที่ศรัทธาซาตานนะคะรู้จักของใช้เป็นรูปซาตานไม่ว่ากล่องนาฬิกาจาน สตีฟจัดอาหารอย่างดีมาให้โนอาแต่เป็นใครก็กินไม่ลงเขาว่าอยากให้เธออารมณ์ดียิ้มหน่อยโนอาฉลาดเธอทำเป็นยิ้มขอให้เขาพาไปอาบน้ำเขาปลดโซ่ให้แต่ล็อกข้อมือแทนเขาเตือนเธอว่าทำตัวให้ดีๆเธอพยายามมองไปทั่วๆและกระแทกเขาถึงจะเรียนการต่อสู้มาแต่แรงผู้หญิงและถูกมัดอีกเขาเลยจับหัวเธอโขกกับข้างฝาจนสลบตื่นมาโนอาก็อยู่บนเตียงผ่าตัดสตีฟบอกว่าให้ยาแก้ปวดไว้แล้วทำเสร็จก็จะเลเซอร์ให้เลือดจะได้ไม่ไหลเลอะเทอะไม่เป็นไรหรอกผมน่ะศัลยแพทย์จำได้ไหม เธอรู้สึกตัวแบบสลึมสลือเลยรู้ตัวว่ากำลังโดนเฉือนก้นเธอน้ำตาไหลส่วนเขาร้องเพลงไปหั่นไปแต่เสร็จก็วางใส่ถ้วยเหมือนหั่นหมูพอกลับห้องเธอก็ต้องนอนคว่ำและฝืนกินบ้างเพนนีถามถึงก้นว่าเป็นยังไงบ้างโนอาบอกยังเจ็บอยู่ยาแก้ปวดพอจะช่วยได้ไม่น่าเชื่อฉันเคยนอนกับเขาเพนนีว่าฉันไม่เคยนะคนอื่นก็ไม่น่าจะเคยและยังให้กำลังใจโนอาว่าไม่ใช่ความผิดของเราและเธอไม่ได้โง่ตอนนั่งส้วมก็ลำบากเจ็บและยังมีเลือดซึมอยู่เธอได้ยินเสียงร้องสตีฟกำลังแบกผู้หญิงไปหญิงคนนั้นร้องอย่างน่ากลัว หลังจากเขาเฉือนเหยื่อเสร็จก็แวะมาหาเธอบ่นว่าเหนื่อยโนอาว่าทำไมต้องนอนกับฉันเขาว่าก็อย่างที่พูดผมชอบคุณแต่มันคือความผิดพลาดยังไงก็พยายามพักผ่อนนะความกลัวและความเครียดทำให้คุณภาพเนื้อไม่ดี เธอจับหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมาอ่านมีหัวข้อสิบวิธีมัดใจชายเนื้อหาก็ธรรมดาแต่มีลายมือเขียนว่าถ้าเธอกำลังอ่านนี่อยู่แสดงว่าเขาชอบคุณอ่านแล้วทำตามสู้ๆเป็นกำลังใจให้จากซามิอักบาลี โนอาทักเพนนีด้วยความเป็นห่วงเพราะเงียบไปเสียงตอบมาอย่างท้อแท้สะอึกสะอื้นแต่ก็ยังพูดให้ขำว่าขอให้แม่งติดคอตายพยาธิตัวตืดเต็มท้องอ้วกแตกอ้วกแตนไต้โหงกันทุกคนเลยทีนี้โนอาให้กำลังใจคืนบ้างเข้มแข็งไว้นะเพนนี สตีฟแวะมาดูโนอาเธอทำตามหนังสือเลยทำเป็นสนใจเรื่องของเขาถามเขาว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะเขาตอบขึ้นอยู่กับว่าเป็นอวัยวะส่วนไหนเตรียมยังไงไม่เหมือนกับที่เคยชิมมาแน่นอน มอลลี่รู้ถึงความผิดปกติจะไปแจ้งตำรวจเขาก็คงไม่รับแจ้งแค่หนุ่มสาวไปเที่ยวกันเธอเลยไปหาพอลเพื่อขอที่อยู่จากบัตรเครดิตที่รูดจริงๆเขาจะไม่ให้ข้อมูลลูกค้าแต่พอมอลลี่ทำท่าปากยื่นก็เลยใจอ่อนพอส่งข้อความบอกว่าสตีฟมีชื่อเต็มๆว่าเบรนดัน สตีเฟน เคมป์ มอลลี่ตั้งหน้าตั้งตาค้นข้อมูลเพิ่มอย่างที่บอกเขาไม่มีเฟซแต่เจอสาวนางหนึ่งแอน เคมป์นามสกุลเดียวกันกลายเป็นว่าสาวนี่คือเมียเขาและมีลูกชายสองคนเธอบอกพอว่ามาบ้านชายคนนั้นเขามีลูกมีเมียแล้วพ่อตกใจที่เธอเอาจริงบอกทำอะไรบ้าๆแค่ตำรวจก็พอมอลลี่ว่าเผื่อว่ามันจะไม่ชอบมาพากลหรือคุณจะตามมาก็ได้นะ มอลลี่บอกกับแอนว่าเพื่อนหายไปติดต่อไม่ได้บอกจะไปคอตเทจโกรฟแล้วติดต่อไม่ได้สักอาทิตย์แล้วแอนว่ารูปไม่เต็มหน้าไม่แน่ใจว่าใช่สามีฉันหรือเปล่าคุณเองก็ไม่เคยเห็นเขาด้วยนี่แล้วเมื่อเช้าเขาก็ยังอยู่ที่นี่ก่อนไปทำงานแอนได้ยินเสียงสามีลงมาเลยบอกมอลลี่ให้กลับซะพอสตีฟมาถึงแอนก็บอกว่าไม่มีอะไรเธอกำลังกลับแต่มอลลี่อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนเลยเรียกเขาว่าสตีฟเขาแปลกใจบอกว่าไม่ใช่ผมแบรนดอนมอลลี่แนะนำตัวตอนนี้กำลังตามหาเพื่อนชื่อโนอาหายตัวไปเขาว่าไม่รู้จักคงมาผิดบ้านขอโทษที่ช่วยอะไรไม่ได้ ก่อนมอลลี่กลับ เธอลองโทรหาโนอาอีกครั้ง ปรากฏว่ามือถือโนอาอยู่กับเขานี่แหละ แอนช่วยสามีทุบหัวมอลลี่จนสลบ เขาเอามอลลี่ยัดใส่ท้ายรถ พูดว่าโนอาบอกเราน่าจะเข้ากันได้ สตีฟบอกแอนว่าช่วงนี้กลับค่ำหน่อย กำลังยุ่งกับผลิตภัณฑ์ใหม่ ลูกค้ารายใหญ่รอการส่งมอบ เขาชมภรรยาว่าทำงานเข้าขากันดี พอเธอถอดชุดก็เห็นขาเทียม เธอคงเป็นเหยื่อคนหนึ่งของเขา แต่รู้ใจจนรอด และได้เป็นภรรยา ร่างกายแบบนี้ทำให้เธอเศร้าใจ สตีฟเปิดตู้เย็นก็มีเนื้อสดแช่อยู่ เขาแล่เนื้อที่ฟรีซไว้มากิน เป็นเนื้อคนแหละ เพราะมีรอยสักด้วย เขาถามโนอาว่าทำไมถามถึงรสชาติมันล่ะ เธอว่าแค่อยากรู้อยากเห็น เขาเอาชุดมาให้เปลี่ยน ชวนทานมื้อเย็น สตีฟมีห้องเย็น เก็บชิ้นส่วนคนเกือบเต็มห้อง มีป้ายชื่อเหยื่อและวันที่ตัดเขียนไว้ เขาเอาเนื้อแช่แข็งไปละลายน้ำแข็งและบด ส่วนซี่โครงเขาก็ใช้เครื่องหั่นเอา เมื่อถึงมื้อค่ำเขาพามานั่งโต๊ะติดครัว โนอาดูทางหนีทีไล่ไปก็ถามเขาไปว่ากินครั้งแรกเมื่อไหร่ เขาว่า สิบแปด หรือว่า ยี่สิบ นี่แหละ จริงๆ เป็นคนธรรมดานะ มีเพื่อนมีสังคมปกติ ลองแล้วมันก็ชอบ แล้วมีกลุ่มคนจำนวนหนึ่งราวๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ยอมทุ่มเทให้กับสิ่งนี้ ผมเลยเข้ามาในธุรกิจ เธอถามต่อว่ากินแค่ผู้หญิงหรอ เขาตอบ ใช่ เป็นที่ต้องการของตลาด รสชาติมันดีกว่าด้วย โนอารู้ว่าเป็นเนื้อคน ข่มใจถามว่าใช่เนื้อฉันไหม เขาว่าไม่ใช่ เธอเอาใจเขาด้วยการหั่นเนื้อเข้าปาก เขายิ้มที่เห็นเธอกินคำแรก เธอบอกว่าอธิบายรสชาติไม่ถูก พูดไปก็ยิ้มไป สตีฟบอกมื้อนี้ราคาเกือบล้านบาทเลยนะ เขาว่ายิ่งมีชีวิตอยู่เนื้อยิ่งแพง มันแสดงถึงความสด เจ้าของเนี่ยชื่อโฮป โฮปที่แปลว่าความหวัง โนอาขอบคุณสำหรับมื้อพิเศษนี้ สตีฟบอกว่ารู้แต่แรกว่าคุณเป็นคนพิเศษแบบเดียวกัน จากนั้นเขาก็เปิดอีกห้อง แบกผู้หญิงคนหนึ่งไป ส่วนโนอาอ้วกแบบหมดไส้หมดพุง เพนนี่บอกตอนนี้ฉันกำลังจะบ้าเหมือนเมลิซ่าแล้ว รู้สึกเขาจะมีเหยื่อรายใหม่ คนใหม่ที่ว่าก็คือมอลลี่ เขายิ้มให้กับเหยื่อรายล่าสุด สตีฟเอาชุดราตรีสีชมพูมาให้เป็นของขวัญสำหรับอาหารค่ำคืนนี้ เธอยิ้มบอกว่าชอบมากเลย ช่วงรอโนอาก็หัดยิ้มกับกระจก ส่วนสตีฟก็ถอดแหวนแต่งงานใส่ชุดออกงาน แอนทั้งส่งข้อความและโทร แต่เขาก็ไม่รับ แถมเก็บมือถือใส่กล่อง โนอาถามนี่เดทหรือเปล่า เขาว่าก็น่าจะใช่แหละ เขาตั้งใจทำอาหารให้เธอลองชิม เพราะเธอเคยบอกไม่มีใคร ออเดอร์เป็นขนมปังปาเต๊ะหน้าตับกระเทียม เขายังชวนเธอคิดเมนูทำเองคราวหน้า โนอาทำท่าเพลิดเพลินกับการกิน ก็ถามว่าเนื้อใครเนี่ย เขาบอกเมลิซ่า เธอแกล้งทำเป็นเรื่องตลก ทำไมไม่ชื่อจอย แบบโฮปในมื้อที่แล้ว เมลิซ่าเคยมากินอาหารใต้แสงเทียนแบบนี้ไหม สตีฟไปเปิดกรอบรูปมันเป็นช่องลับ เขาบอกขอต้อนรับสู่โลกของผม เขามีรูปและของใช้ของเหยื่อ เขาว่าลูกค้าจะรู้สึกใกล้ชิดกับผู้หญิงที่เขากำลังดื่มด่ำรสชาติ เขาชี้รูปเมลิซ่า เธอไม่เคยทานมื้อเย็นใต้แสงเทียนกับผม โนอาดูรูปเหยื่อ เห็นรูปเจ้าของลายมือที่เขียนในหนังสือ ซามีอักบาลี และเพนนีที่หน้าตาน่ารัก ช่องมันเต็มทั้ง ยี่สิบสี่ ช่อง โนอาเลยถามว่าแล้วของเธอจะอยู่ตรงไหน สตีฟว่าผมคงเก็บไว้เอง ก่อนปิดโนอาทันได้เห็นมือถือเหยื่อ รวมถึงของเธอ ที่เธอแอบตกใจก็คือมือถือของมอลลี่ เธอจำเคสเพื่อนสาวได้ อาหารจานสุดท้ายคือเต้านม เขาว่าเนื้อส่วนนี้มันนุ่มละมุน โนอาแกล้งทำเป็นตลก คุณนี่คิดอะไร เก็บเมนูนี้เป็นจานสุดท้าย เจ้าของเนี่ยอกบึ้มกว่าฉันอีก แต่มันเป็นเมนูที่พิเศษมากๆ ปฏิกิริยาของเธอทำเอาสตีฟปลื้ม ยิ้มอารมณ์ดีไปด้วย แถมโนอายังทำท่าตื้นตัน บอกเขาว่ามันดีมากๆเลยที่มีคนใส่ใจทำอาหารให้กิน ถึงมันจะไม่ใช่สิ่งที่คาดเอาไว้ เธอทำท่าร้องไห้ บอกว่ารู้สึกผิดที่ไม่ได้รู้สึกแย่กับของพวกนี้ สตีฟเลยปลอบ บอกว่าคุณแค่แตกต่าง ผมรู้ตั้งแต่วินาทีแรกที่เห็นคุณ พวกเขาจูบกันครั้งแรกหลังจากเกิดเรื่อง โนอารู้ว่าเขาชอบเต้นรำเลยชวนเต้น เต้นไปเต้นมาก็ไปที่เตียงห้องสตีฟ ก่อนทำอะไรเธอก็ขอไปห้องน้ำก่อน เธอนำเองทำเอาสตีฟเคลิบเคลิ้ม พอถึงตอนจะบวบ เธอก็งับสุดแรงเกิด เลือดเต็มหน้าโนอา เธอเอายาสีฟันโปะตาเขา สตีฟร้องอย่างเจ็บปวด เขาร้องไปก็ด่าไป ช่วงนี้โนอาก็รีบลงไปห้องใต้ดิน ไขประตูให้คนอื่น คนแรกที่เจอคือมอลลี่ โนอารีบขอโทษเพื่อน ทั้งสองไปช่วยเพนนีที่โดนตัดขาไปแล้วข้างหนึ่ง ทั้งสามไปเจอสตีฟที่ห้องครัว เพนนีถึงมีขาข้างเดียว ก็ยังคลานเอามีดมาเสียบขาเขาช่วยเพื่อน เขาเจ็บแต่ความโกรธทำให้เขาหันมาบีบคอโนอาต่อ คราวนี้เจอมอลลี่ฟาดเต็มแรงจนสลบ โนอาเปิดช่องลับเอามือถือของตัวเองกับมอลลี่ออกมา และพากันหนี เพนนีขอบคุณความมีน้ำใจของสองสาวที่ช่วย ทั้งพยุงทั้งอุ้ม พอขับมาตาม location ของมือถือมอลลี่ พอมาถึงบ้านที่ขังเหยื่อ เขาก็ไม่แน่ใจว่ามาถูกที่ไหม เพราะไม่มีรถใครจอดเลย สตีฟด่าโนอาว่าเป็นจอมหลอกลวง เขายิงปืนไปมั่วๆนัดหนึ่ง บอกจะฆ่าทุกคนเลย พอได้ยินเสียงปืนก็ขึ้นรถหนีไปทันที แอนมาถึงบ้านก็เห็นเลือดกระจายไปทั่ว โทรไปก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์มือถือของเขาอยู่ในกล่อง มีแก้วไวน์สองใบวางอยู่ รู้แล้วว่าโทรมาเป็นสิบครั้งทำไมไม่รับ โนอาให้สองสาวซ่อนตัวไว้ ตัวเองไปอีกทาง สตีฟแกล้งตะโกนขอโทษ สุดท้ายก็โมโหยิงมั่วรัวๆ แอนได้ยินก็ออกจากบ้าน สตีฟเห็นไฟจากมือถือโนอากำลังจะยิง แต่มอลลี่เข้ามาซัดเขาอย่างแรงหลายหมัด โนอาได้ปืนก็บอกให้เขายิ้ม พอสตีฟยิ้ม เธอก็ยิงเขาทันที สามสาวไปเคาะโกดังแถวนั้นก็ไม่มีใครเปิด มอลลี่บอกไม่มีสัญญาณเลย โนอาถึงรู้ว่ามือถือหล่น เธอกลับไปเอา ตอนนั้นแอนมาเจอศพสามี เธอดูว่าไม่หายใจแล้ว ก็บอกให้ลูกน้องเอาศพไปแช่ห้องเย็น เราต้องรีบเก็บกวาด แอนไม่มีน้ำตาให้สามีสักหยด โนอาเจอโทรศัพท์บนพื้น อยู่ๆก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งโผล่มา เธอร้องไห้บอกว่าในที่สุดคุณก็จัดการเขาได้แล้ว ขอบคุณนะ เราเป็นอิสระแล้ว โนอาถามว่าคุณเป็นใคร ช่วงที่แอนกล่าวขอบคุณ เธอก็บีบคอโนอาคงหึงสามีน่าดู ตั้งใจเอาตาย บอกโนอาว่าอยากเห็นเธอตายไปต่อหน้า มอลลี่ว่ามันนานแปลกๆ พอเห็นไฟมือถือขยับไปมาอยู่ไกลๆ เลยรีบวิ่งไปดู โนอาเริ่มไม่ไหว เธอเอาลูกกุญแจทิ่มคอแอนหลายครั้งจนเสียบคอ นั่นก็พอช่วยให้เธอหนีออกมาเรียกให้มอลลี่ช่วย มอลลี่เอาพลั่วฟาดแอนไม่ยั้ง เธอว่าอุตส่าห์ไปขอความช่วยเหลือ อีดอกมาสร้างปัญหาไปอีก สองสาวนั่งหอไปด้วยกัน โนอาถามว่าตกลงอีหานี่เป็นใคร มอลลี่บอกนั่นแหละเมียสตีฟ โนอานี่ผิดคาดพูดว่ามีเมียแล้วหรอ ถึงจะเพื่อนน้อย แต่เพื่อนมีคุณภาพย่อมดีกว่าปริมาณนะคะ หนังจบที่มีข้อความจากแชท หนุ่มที่เคยออกเดทกับโนอาตอนต้นเรื่องทักมา แชทเนี่ยแกด่านางเอกซะขนาดนั้น ยังจะกล้าทักมาอีกเนาะหนังมีแถมนิดนึงช่วงเครดิตนะคะ เศรษฐีเงินหนากับเมนูเนื้อสดๆ สดจนเลือดไหลเยิ้ม ตรงกลางจานมีรูปซาตาน ถึงสตีฟไม่อยู่ก็ยังมีคนจัดหาเนื้อมนุษย์ให้พวกเขาอยู่ดี จบแล้วนะคะ อย่าไว้ใจใครง่ายๆ นางเอกเนี่ยก็เร็วเกิน ความสัมพันธ์ที่เร็วไปไม่ไตร่ตรอง ใช้ใจไม่ใช้สมอง มักจะนำไปสู่อันตราย มีข่าวการหลอกลวงอยู่ตลอด ดูแลตัวเองดีๆ ปลอดภัยกันทุกคนนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆ ผิดพลาดก็ขออภัย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย